วันนี้ก็อยู่กับโกดังสามอู่ต่อรถแห่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เห็นหลายๆคันนะครับ
อืม
ผู้ชมทางบ้านอยากให้อัปเดตดูแล้วครับว่ามีคันไหนบ้างตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
โอ้ได้ได้ไปตอนแรกเราก็เริ่มจาก คันเล็กก่อนคือปิกอัพเนี่ยคันนี้ก็รถแห่จากจังหวัดเลยนะครับผมตอนนี้ก็ด้านข้างเสร็จสมบูรณ์แล้วตูดเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนที่สำคัญก็คือการตีโปร่งการแต่งหน้าเนี่ยการแต่งหน้าตรงนี้
ครับ
ใช้เวลามากเลยนะในการทำเห็นไหมข้างในถึงแม้ข้างในเสร็จหมดแล้วข้างในระบบไฮดรอลิก
ครับ
เปิดหน้าเปิดหลังเปิดท้ายตู้หมุนได้ครบทุกอย่างแล้วแต่ขั้นตอนข้างหน้าตรงนี้เป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากและสำคัญมากเพราะต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญงานเนี่ยอย่างฝั่งนี้เห็นไหมเนี่ย
แชมป์
คันนี้เป็นโตด้าแคมป์ก็เป็นหนึ่งคันที่เราออกแบบใหม่ทั้งหมดไม่ว่าเป็นด้านสไตล์ด้านข้างเห็นไหมเราก็ทำเป็นเหลี่ยมให้เหมือนกับรถเขา
ครับ
ว่าเป็นหมวกเห็นไหมหมวกอาจจะไม่เหมือนกันเห็นไหมดูหมวกดูหมวกคันนี้ดิแกไม่รู้อะไรต่ออะไรพับไปพับมาเต็มเพราะว่าเราต้องการให้เข้ากับ
ครับ
รถให้มากที่สุดสไตล์ของรถมากที่สุดเนี่ย แม้ตอนนี้ช่างเราเนี่ยแม้ก็กำลัง ตีโป่งหน้าคือต้องตีตามรูปของหน้ารถของมันให้ได้
ครับ
เพื่อจะได้ทรงที่สวยงาม
เพราะว่าเขาดีไซน์มาเท่แล้วเราก็ต้องเท่ตามเขา
ใช่ใช่ ก็เป็นโจทย์ที่หนักอยู่นะเพราะว่าเราเพิ่งทำเป็นคันแรกอยู่บริษัทเลยคันที่สองเราเพิ่งทำคันแรกที่บริษัทเราก็ต้องพยายามตั้งใจให้มันดูสวยที่สุด
ครับ ครับ
มองแล้วมีความสวยมากที่สุดสำหรับคันเนี้ย
ครับ
ไปขยับไปอีกทีเนี้ย คันนี้ก็เป็นเอโดชาชานี่ก็อยู่กับขั้นตอนการขึ้นตู้อยู่นะขึ้นตู้อยู่รถกลับมาแล้วก็ขึ้นตู้ลำโพงเดินลงส่วนเอโดชาก็รอติดตามชม
ครับ ครับ
ทีนี้มาฝั่งนู้นก็เป็นรถสิบแปดล้อกำลังโปสีแล้วก็เก็บรายละเอียดอย่างฝั่งนี้ก็เป็นรถสิบสองล้ออย่างคันนี้
ครับ
เราก็จะทำการตัดราคาออกนะเพราะว่าลูกค้าอยากได้ฟังก์ชันใหม่อีกแล้วฟังก์ชันใหม่แบบเอกซาวเราก็ต้องตัดราคาออกแล้วก็ทำพื้นใหม่ทำพื้นเรียบเหมือนตรงเนี้ย
ครับ
เพื่อให้มันสมดุลกับรูปแบบใหม่วิธีใหม่ลูกค้าต้องการยังไงแล้วก็จัดไปตามขออย่างคันนี้รถแห่ของแท้เห็นรูปไหมได้ออกแบบรถแห่เป็นไง
ครับมีรูปโคโยตี้ใช่ไหม
รูปคุณภาพโอ้โหแบบโหดเลยรถแห่ของแท้ครับผมครับคันนี้ก็เป็นฟังก์ชันตัวใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าเรียกมาแล้วก็เป็นคันแรกที่หมุนเบสหน้าสิบสองใบด้วยสำหรับของเราหมุนเบสหน้าสิบสองใบไม่ใช่ว่าเบสหน้าสิบสองใบนะ
ครับ ครับ
เบสหน้าสิบหกใบเหมือนเดิมแต่เราหมุนมาแค่สิบสองใบ
สองใบ
ด้านข้างเพื่อให้เสียงหน้าเสียงหลัง ดังเท่ากันในการ mix เสียงก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าพี่ไปเจอปัญหาเวลาไป
ครับ
mix เสียงลูกค้าเนี่ย
ครับ
ข้างหน้าแปดดอกข้างหลังสิบสองดอก มันควบคุมเสียงไม่ได้ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนเป็นหลัก เดินฟังหลังเบสแรงฟังหน้าเบสเบาทีนี้เราก็ประยุกต์ใส่งานจริงว่าเอยอันนี้ดีกว่า
ครับ
เบสเท่ากันดีกว่าอย่างประมาณนี้ไม่ว่าเป็นเสียงกลางเห็นไหมข้างบนอ่ะ ที่เราเอาแบบฟังก์ชันใหม่เนี่ย
ครับ
นี่แหละพี่ก็มาทำให้ตอบโจทย์สลับ ตรงนี้แหละเวลาเรา mix เสียงเนี่ย ตู้หลังดอกเยอะกว่าดังแรงกว่าสลับกลางอ่ะตู้หน้ามีแค่ตู้ยื่นเอาไม่อยู่เราก็ใช้ตู้บนหน้าหลังเท่ากันเลยสำหรับแบบนี้เพื่อโทนเสียงของเราที่เป็นรถแห่ของแท้นี่คันนี้ก็เป็นรถแห่แมนชัย
ครับ
อยู่บุรีรัมย์เหมือนกันคันนี้คันนี้ก็ขั้นตอนการขึ้นโครงก็เยอะมากพอสมควรคันนี้มาชมกันว่าเรามีทีเด็ดอะไรหลายอย่างมากสำหรับคันนี้ถึงแม้จะคันเล็กคันนี้เราก็ทำเบสหน้ายี่สิบดอกหมุนก็สิบสอง สิบสองใบเหมือนกันสำหรับคันนี้ทำไมเราต้องทำเบสหน้าสิบสองดอกเพราะว่าเวลาแห่เนี่ยกลัวไม่ได้พอไง เบสหน้าก็ต้องเป็นยี่สิบดอกถ้าสิบหกดอกอย่างเดียวกลัวไม่พอเวลาแห่ อยากให้มันแบบพอพออิ่มในการใช้งานจะดีที่สุด
ต้องคำนวณถึงตอนแห่ตอนจอดจอดเล่นอีก
ใช่ใช่ตอนจอดเลขคันนี้ก็หมุนสิบสองเหมือนเดิม
ครับ
เห็นไหมมันเลยกินพื้นที่ตรงเยอะพอสมควรอยู่แต่ก็พอได้ เวทีคันนี้
ครับ
เห็นไหมสิบสองล้อเวทีเราจัดให้หกเมตรเต็มเลย เห็นไหมส่วนเวทีถือว่า
ครับ
ใหญ่มากสำหรับเวทีตรงเนี้ย
ก็ที่หลักๆเลยปีนี้ก็จะเห็นเป็นสิบสองล้อมาเยอะนะครับ
มาเยอะสองล้อมาเยอะเพราะว่าหนึ่งราคารถไม่แพงไงถ้ารถใหม่แบบคันคันนั้นน่ะก็สองล้านกว่า
ครับ
อย่างสิบล้อสิบสองล้อเนี่ยหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนจะประมาณนี้
อืม
แต่รถแห่สมัยเนี้ย
ครับ
พี่บอกเลยว่าจอดเล่น หกสิบเปอร์เซ็นต์แห่แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองสมัยเนี้ยเขาเลยมาขายงานจอดเล่นในส่วนเยอะอย่างรถแบบเวทีเราปีนี้รถแห่เราปีเนี้ยแล้วก็มากึ่งเวทีเยอะมากขึ้นเห็นไหมฟังก์ชันใหม่ที่เราแบบเป็นฟังก์ชันพวกทัดพวกเทอออกแบบมาเพื่อให้ไปกึ่งเวทีมากขึ้นอ่านี่ก็เป็นรถแห่คันสิบสองล้อด้านท้ายก็หน้าเสร็จทุกคันแล้วเพราะว่าลูกน้องต้องเร่งเพราะว่าเงินเดือนจะออกแล้วต้องเร่งด้านท้ายไหมคันนี้ก็เสร็จแล้วข้างหลังนู้นก็เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จเสร็จครบทุกอย่างแล้วด้านท้ายเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยเป็นงานเหมาทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าเป็นรายวันนะครับผมครับท้ายก็เหมาเนี่ยคนทำท้ายคุณไม่ได้ทำอะไรเลยทำท้ายอย่างเดียวประตูก็ทำประตูอย่างเดียวโครงสร้างก็โครงสร้างเดียวครับทุกงานเป็นงานเหมาแล้วก็ตัดจบตัดจบแต่ละคันเลยงานบริษัทเลยไวมากขึ้นสำหรับคันนี้อืม
อืม ครับ ครับ
ไปเดี๋ยว
ทีนี้ที่เด็ดนะครับเห็นคันนี้คนพูดถึงเยอะเลยครับ
คันนี้เหรอคันนี้
โชคอำนวยทรัพย์
โชคเลยซักก็เป็นถือว่าเป็นกึ่งคันแรกคันใหม่
ครับ
คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นคันแรกที่เราทำฟังก์ชันใหม่
ครับ อืม
ก็มีความกดดันหลายอย่างอยู่เพราะว่ามันเป็นคันแรกเรายังไม่รู้จุดไม่รู้เทคนิคไงแต่วันนี้ก็เริ่มรู้เทคนิคแล้วครับผมคันนี้ก็เป็นเห็นไหมด้านข้างเป็นเวทีทัศน์ทั้งหมด
ครับ อืม
เห็นไหมเป็นเวทีทัศน์เปิดไฮดรอลิกเวทีทัศน์แต่ตรงเนี้ยเราก็ต้องปิดนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเวลาแห่เหมือนเดิม
ครับ
อันนี้ก็ต้องปิด เวลารถวิ่งก็ต้องปิดเพราะว่าเราเปิดรูทัศน์ไม่ได้แล้วน้ำเข้า ตรงนี้ก็เป็นประตูไฮดรอลิกธรรมดานะแห่ก็เป็นเป็นอย่างนี้เลยเวลาแห่
ครับ
แต่เวลาเล่นเปิดขึ้นปุ๊บจะเป็นมิติทัศน์ทั้งหมดเลยเวลาเล่นอ่ะ
จะเป็นดูมีความเป็นเวทีมากขึ้นนะ
ใช่ใช่เห็นตรงนี้ไหมเห็นเสาตรงนี้ไหมเสานี้ก็คือเวลาเราเปิดทัศน์ขึ้น
อ๋อ ครับ
ปุ๊บเสานี้ก็จะลงมาตั้งหน้าทัศน์ตรงนี้เลยเนี่ยก็ดูเป็นเวทีมากขึ้นข้างบนติดตั้งทัศน์ที่เรียบร้อยแล้วสามารถรอยกตู้อย่างเดียวเลยสำหรับข้างบนของเรา
อื ม พี่ตั้ง ตู้จะยกขึ้นเป็นแบบไหนครับข้างบนครับ
ก็เป็นระบบไฮดรอลิกยกขึ้นเลย
เป็นยก ไม่ไม่ใช่สไลด์เป็นยกแบบนี้ใช่ไหมเป็นยกขึ้นแบบนี้เลย
ใช่ไปยกขึ้นเลยไม่ได้ไปยกเลยสำหรับสำหรับข้างบนก็ติดตั้งระบบไฮดรอลิกไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนโป่งสำหรับรถคันนี้ช่างกำลังไล่ตีโป่ง
พาไปดูได้ไหมครับว่า
ได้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 เดี๋ยวตีโป่งเดี๋ยว
อยากให้หัวหน้าแชร์เทคนิคเลยครับว่าช่างที่นี่เขาทำโป่งกัน
โอ้ เนี่ยนี่ก็เป็นขั้นตอนการโป่งเห็นไหมเนี่ยนี่ก็ช่างกำลังตีโป่งอยู่ช่างเอ๋ผู้หลายเมีย
ครับ
เนี่ยช่างโป่งของเราเนี่ยเงินเดือนต่อเดือนสามสี่หมื่นนั่นนะในการทำงานเพราะว่าทุกคันเป็นงานเหมาทั้งหมดไง
ครับ
ช่างแกทำได้เดือนละสองคันช่างโป่งเนี่ยก็ค่าเดือนก็สองหมื่นอัพเหมือนกันแหละสองคันก็คิดดูว่าเงินเดือนเท่าไหร่
อืม โอ้นี่รวมเศรษฐีได้ไหมครับเนี่ย
ใช่แต่แกก็ไม่ค่อยพอใช้หรอกเพราะว่าโอนไปซ้ายโอนไปนั้นโอนไปนี้โอ้ยอมมากเลยลูกพี่อ่ะ เห็นไหมก่อนตีโป่งแล้วก็มีการขีดเส้นก่อนขีดเส้นหาลายก่อนเนี่ยพอได้ลายปุ๊บแล้วก็ทำการพับเหล็กเนี่ยไหมพับเหล็กตีเหล็กนี่มาใส่ในโป่งเลยเห็นไหมขั้นตอนโป่งก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญหนึ่งขั้นอีกหนึ่งขั้นตอน
ครับ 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 หรือถ้าท่านผู้ชมอยากรู้เทคนิคลึกๆเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้ให้ดูอีก
ใช่ใช่เดี๋ยวทำแยกให้อีกสำหรับคลิปตีโป่งคลิปทำตู้หมุนว่าเราไม่ได้ทำนานแล้วคลิปตรงเนี้ย
ครับ ครับ แล้วนู่นล่ะครับ
อืม แล้วก็กำลังโป๊สีเสร็จแล้วก็กำลังเตรียมลงขาวเพื่อรอช่างสีมาเข้าทำสีสำหรับคันนั้นก็จะเสร็จแล้วเหมือนกัน
ครับ นอกจากอยู่ตรงนี้แล้วก็ยังมีอีกตรงนู้นอีกโอ้โห
อันนี้ก็เอารถไปต่อทะเบียนเนี่ยก็เพิ่งมาไหมรถต่อทะเบียนก็เพิ่งมาพอต่อทะเบียนเสร็จแล้วแล้วก็ทำเอาคอกลงแล้วก็ทำการขึ้นตัวถังรถแห่ได้เลยว่าแต่ตัวนี้เหม็นสีวะ
ครับ ต่อ ก็เราอยู่โกดังสีอ่ะ
เป็นไงบ้างรถแห่แต่ละคันก็จะเสร็จ
โอ้โห กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานแต่หัวหน้าต้องให้เดือนหนึ่งสองคัน
ใช่คันนี้ได้เพราะตัวนี้คิวถึงปีใหม่นะคือคิวออกพรรษาเนี่ยเต็มแล้วอันนี้คิวปีใหม่ที่จอดอยู่เนี่ยต้องล่องทำงานเร่งงานให้ถึงออกทันส่งปีใหม่ให้ได้
เพราะแต่ละคันก็ฟังก์ชันก็อัปเดตเรื่อยๆเปลี่ยนฟังก์ชันเรื่อยๆ
อืมใช่การใช้งานได้เยอะและยากมากขึ้น
ก็ถ้าติดตามคันไหนอยู่ก็ต้องรอ ตอนนี้ก็จะเป็นเอนุชาที่ได้ออกแล้วต่อไปก็จะเป็น
ใช่แล้วสีจันทร์วิสี
สีจันทร์ขอติดตามนะครับว่าจะออกทันหรือเปล่าครับเดือนละสองคันก็ถือว่าเป็นโจทย์หินมากพอสมควร
อืมใช่ครับผมใช่ครับ
ต้องรอติดตามชมต่อไปพร้อมฟังก์ชันใหม่ๆที่อัปเดตเรื่อยๆครับ
อืม